สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครัวนัซซี่พี่หมีตัวดำ วันนี้หนูก็จะมาทำเมนู กุ้งผัดน้ำมันหอยนั่นเอง ว้าว ค่ะ ส่วนประกอบของเราก็มีดังนี้เลย นั่นก็คือกุ้ง หอมใหญ่ มะเขือเทศ ต้นหอมและกระเทียมตำค่ะ อันนี้หนูตำนะคะ เพราะมันเล็กมาก กลีบเล็กๆค่ะ วิธีแรกนะคะ เราก็จะไปที่กระทะเลย ไปเลย ค่ะ อย่างแรกก็จะเปิดกระทะและตั้งน้ำมันรอเลยค่ะ อ้าว หมุนผิดด้าน ปรับไฟแรงเลย ใส่น้ำมันนะคะ อันนี้จะเป็นวิธีของหนูคือจะทำให้น้ำมันอยู่รอบกระทะ มันจะได้ไม่ต้องติด อันนี้เป็นวิธี อันนี้แค่วิธีของหนูที่หนูทำนะคะ ทำน้ำมันเป็นแบบนี้เพื่อให้ กุ้งของเราไม่ติดกระทะ ค่ะ ต่อไปเราก็จะใส่ กระเทียม ความกลัวน้ำมัน เนี่ย ก็จะใส่ขอบๆแบบนี้แหละค่ะ กลัวน้ำมัน ตอนนี้ก็จะได้เวลาใส่กุ้งแล้วนะคะ ค่ะ ก็ถือเวลาใส่กุ้งพอดีเป๊ะเลย ใส่กุ้งลงไปเลยนะคะ นี่คือกุ้ง โอเค น้ำมันหายแล้ว ค่ะ ตอนนี้เราก็ จะใส่หอมใหญ่นะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็ได้หอมใหญ่แล้วค่ะ รีบใส่เลยค่ะ ก่อนที่กุ้งจะสุก เร็วค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ใส่แล้วนะคะ ก็ผัดก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวกุ้งเราสุกก่อน ค่ะ ต่อไปเราก็จะปรุงด้วยซอสหอยนางรมนะคะ ซอสหอยนางรมค่ะ นี่คือซอสหอยค่ะ ใส่ซอสหอยลงไป หนูจะใส่ประมาณหนึ่ง จะเอาหนึ่งช้อน อ้าว ช้อนอยู่นี่ เพิ่งสังเกตเห็นค่ะ ช้อน หนูเอาประมาณหนึ่งช้อนก่อนนะคะ เร็วๆค่ะ ซอส ใส่ซอสลงไปเลยค่ะ ประมาณนี้ก่อน ต่อไปเราจะใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ ซีอิ๊วขาวมาแป๊บนึง ขอปิดฝาก่อน ซีอิ๊วขาวค่ะ อันนี้หนูก็จะใส่หนึ่งช้อนเหมือนกันค่ะ หนึ่งช้อนค่ะ แล้วก็ตามด้วยซอสปรุงรสฝาเขียวค่ะ หนึ่งช้อนเช่นกันค่ะ น้ำตาลต่อค่ะน้ำตาลฟ้าช้อนไม่มี ใส่2ช้อนเลยนะคะ กลัวความเค็มค่ะ นี่ใส่ไปเลย2ช้อน แล้วก็ตามด้วยรสดี อันนี้หนูจะเอาประมาณ ปลายช้อนเติมไป ปลายช้อนนะคะ คงจะมีเครื่องปรุงอยู่ หนูจะเขี่ยเครื่องปรุงออก นี่ค่ะ เครื่องปรุงออกแล้วนะคะ ก็ผัดต่อเลยค่ะ เดี๋ยวไหม้ หนูก็จะใส่น้ำเพิ่มก่อนนะคะแป๊บนึง ใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ ตอนนี้ ผัด กุ้งซอสหอยของเราก็มีน้ำ เป็นน้ำแล้ว ต่อไปก็จะใส่มะเขือเทศต่อเลยนะคะ มะเขือเทศนี่ค่ะ มะเขือเทศเกลี่ยลงไปค่ะ เพิ่มน้ำอีกนิดนึง นี้ก็ถึงเวลาชิมก่อนนะคะ ได้ช้อนคู่นี้ เวลาชิมระวังร้อนค่ะ เหมือนเค็มอ่ะ นั้นหนูขอลองชิมอีกรอบนึงค่ะ เพื่อให้แน่ใจ ชัดว่ามันเค็มหรือหวานกันแน่ ออกจะหวานหวานเค็มๆนิดนึง แต่เค็มไม่มาก คือหวานนำ ค่ะ ประมาณนี้แหละค่ะ รสชาตินี้ก็ปรุงตามใจชอบได้เลยนะคะ ใครชอบเค็ม ใครชอบหวานแล้วแต่ตามใจชอบเลยค่ะ ก็ ประมาณนี้ก่อน น่าจะปิดแก๊สได้แล้วล่ะค่ะ กุ้งน่าจะสุกแล้ว เดี๋ยวดูผักแป๊บนึง ผักสุกยัง ค่ะ ผักสุกแล้วค่ะ ปิดแก๊สนะคะ แล้วตามด้วย ต้นหอมนะคะ ซึ่งเยอะมาก เราจะไม่เกลี่ยนะคะ เหมือน เราจะโปรยค่ะ หนูเคยเห็นท่าพิสดารท่าอะไรไม่รู้ทำท่าแบบเนี้ย หนูนี่แบบ เขาทำได้ไง หนูนี่งงเลยค่ะ เขาโปรยเกลือแน่นอน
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 หนูเห็นท่าโรยเกลือแบบใหม่แล้วอยากทำ แต่หนูคิดว่าไม่ทำดีกว่า นี่ค่ะผัดให้เข้ากัน หน้าตาก็จะออกมาสดใสเหมือนผัดอะไรสักอย่าง โอ้ พร้อมเสิร์ฟค่ะพร้อมตักเสิร์ฟ ค่ะก็ได้จานแล้วนะคะเราก็ตักเสิร์ฟเลย ตักเสิร์ฟให้สวยงามนะคะ เพื่อให้จานเราดูน่ารับประทานยิ่งขึ้น เดี๋ยว เมื่อกี้พูดว่าให้จานดูน่ารับประทานยิ่งขึ้น น่าจะพูดผิดค่ะหมายถึงให้อาหารเราดูน่าทานยิ่งขึ้นนะคะไม่ใช่จานนะคะเมื่อกี้ต้องขออภัยค่ะเผลอพูดผิดไป ตอนนี้รู้สึกอุณหภูมิเหมือนโดนลาวาเผา โอ้ร้อนมาก ยังเหลืออีกตัวนึงอ่ะ ทำไงดีอ๋อคิดออกแล้ว เอานี้ออก วางไว้ แล้วก็ตักออกมา โอ้โหเลอะเลยตรงเนี้ย ค่ะ นี่ค่ะคือหน้าตา ผัดกุ้งซอสน้ำมันหอย หอมมาก ได้กินไหมคะท่านผู้ชม ตาลายเลยค่ะกิน รสชาติก็ แบบ หนูชอบอยู่นะสำหรับหนูอ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้หนูด้วย สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ค่ะบ๊ายบาย ออน ไซโยนาราอาริกาโตโกเซมาสึ เงี้ย